ดีครับเข้าสู่รายการคุณบุ๊กเกมทีวีครับวันนี้ <laughs> ก็วันนี้มีหลายคนก็ถามว่า นี่ซื้อแผ่นเกมยังไง ของเครื่อง ทรี ดี เอส วิธีการซื้อก็ เดี๋ยวหาก่อน ดูไหน อ่ะตัวอย่างเส้นแผ่น ทรี ดี เอส แล้วกัน Super Mario มันมีหลายโซนคือโซน ยู เอส กับโซน Japan หรือ โซนทวีปยุโรปก็ได้ผมไม่ว่า แนะนำซื้อโซนให้ถูกต้องอะครับ แนะนำซื้อโซนให้ถูกต้องมีครั้งหนึ่งซื้อโซนผิด นะอ่ะเปรียบเทียบ อันนี้คือโซนญี่ปุ่นนะครับผมฝากซื้อพี่ไปเที่ยวญี่ปุ่นมาช่วยฝากซื้อหน่อยเออ น่าเล่นดีน่าเล่นกว่าในการนิดนึงอ่า เล่นสายตลับ เดี๋ยวขอเอา ให้ซื้อโซนให้ถูกต้องนะครับ ไอ้นี่ตลับของ ทีดีการนะครับ แล้วก็ อันนี้ ตลับของเจแปนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะใส่
วันนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ได้ยินเสียงไหม ก็ไม่อ่านแผ่น ลองใส่ ใส่ไม่ได้ครับมันไม่อ่านแผ่นเลย ถ้าเป็นตลับของ ดู เอส ของ Super Mario ทรี ดี นะครับ เนี่ยอ่านได้ครับ ต้องโซนเดียวกันนะครับ แนะนำให้ซื้อโซนให้ถูกต้องนะครับ อย่าซื้อโซนผิด ข้ามโซนไม่ได้เลย โดนเต็มเลย อ่ะ เดี๋ยวนี้ผมซื้อแผ่นใหม่นะครับวันนี้เลยสดสดร้อนร้อน เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อแผ่นใน Lazada เลยคือ Pokemon X นะครับซื้อที่ราคาถูก คือ ราคาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ที่ถูกที่สุดนะครับ นี่คือดูถ้า เป็นมือหนึ่ง ดูดีๆด้วยครับ เห็นรอย พวกซีน ซีนไอเนี่ย พูดยังไง ซีนแบบกล่องเต็มไม่ไม่ถูกแกะง่ายๆไม่ถูกแกะเต็มมือหนึ่งเลย หรือ Facebook ของที่ร้านเกมหรือเว็บไซต์ไลน์ของบโคศัพท์ที่บอก ของร้านเกมนะครับที่สนับสนุน <laughs> ผมซื้อมา Lazada
ลาซาบุ
เอาละครับผมซื้อ Pokemon X นะครับ เอ๊ะแกะแกะลำบากนิดนึง อ่ะแกะอ่ะ เนี่ยเซนแบบยอดเยี่ยมแบบแน่นหนา ซื้อ Lazada บีโฮชอบปุ่มแบบการกระแทกมาก ข้างในมีอะไรมั่ง อ้าวตลับหยุดเฉย สงสัย นี่คือตลับเกมนะครับของ ดู เอส จะมี วิธีการเล่น คู่มือ ครบถ้วน ตลับมือหนึ่งเลย ของแท้ แล้วก็มีโคเขียนบอก ไหนดีอีเมลให้ด้วย กล่องแท้เลย อ่ะ ใส่แผ่นนะครับ อ่าเล่นได้ครับ โซนเดียวกัน ครบนะครับ เดี๋ยวผมต้องอัปเดต อัปเดต eShop ก่อน เดี๋ยวขออัปเดตก่อน ขึ้นไหม ขึ้นรูป eShop ขึ้นนะ ให้อัปเดตก่อน
เดี๋ยวเห็นใบไอ้นี่เก็บไปด้วยนะ
ข้อมูลบัญชี
ฮะ ลองเทียบกับใบเก่าด้วยว่ามันถูกต้องป่ะ
อ่ะ
จำไม่ได้
Nintendo eShop นะครับ นิด นิดนึง วิธีการอัปเดตของ Pokemon X ละกัน
อะไรจะอะไรนี่มันจะต้องมาโดนหลังเข้าใจ
ไม่เกี่ยวฉันไม่เคยจะคิดอย่างนั้นแต่ว่าฉันมาดู
หยุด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  หยุดหยุด หยุดหยุด หยุด พิมพ์คำว่าโกเกมอน
ไม่ต้องมาดูมาดูแล้วก็พูดมาก
ไม่ตรงเลย
ดู สูตรละ
เดี๋ยวเดี๋ยวหา
อ้าว
เวอร์ชันอัปเดต
เฮ้ยมีขนม
ดูไหน
เสร็จเสร็จเสร็จ
เจอละ Pokemon X ก็ครับ ให้อัปเดตเลย โหลด แต่ต้องใช้เวลาโหลดนานนิดนึง หนึ่งจุดห้า ไม่ใช่ศูนย์เนี่ย หนึ่งจุดห้า รอเสียงก่อน
เดี๋ยวรถคันที่มาจอดแทนที่เราว่าสวยป่ะ
นะครับโหลดดูนะครับ เวอร์ชันหนึ่ง จุดห้า อัปเดตดู อ่าเป็นแผ่นรุ่นใหม่เลยสดสด เพิ่งเล่นวันนี้ อ่าต่างต่างไอเกมทีเดียนดูไหนอะ เหลือง เหลืองอ่อยเลย ดูเหลืองอ่อยนิดนึง อันนี้แบบขาวจั๊วเกนเป็นเกมใหม่ อ่ะ อัปเดตเรียบร้อยนะครับ อัปเดตเรียบร้อยนะครับ ไหนดูเข้าเกม อ่า ให้เลือกโซนนะครับ คือโซนภาษาอังกฤษ เอ่อ listen เดินได้ครับ เปลี่ยนภาษาแค่นี้ Pokemon X งั้นแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ของรายการ Mr.BookGame TV ด้วยครับ สวัสดีครับ